และหลังจากที่วิกฤตทางการเมืองก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะเศรษฐกิจก็เริ่มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็มาให้ความมั่นใจกับนักลงทุนของญี่ปุ่นนะคะว่าตอนนี้ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจะสามารถคลี่คลายภายในสิ้นปีนี้ค่ะรวมทั้งบอกด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้และขยายตัวได้ถึง
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็นักลงทุนญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่เข้ามาลงทุนในไทยนายกรัฐมนตรีก็ปาฐกถาพิเศษให้กับนักธุรกิจญี่ปุ่นให้ทราบนโยบายของรัฐบาลนะครับและก็สถานการณ์ทางการเมืองและอนาคตเศรษฐกิจของไทยคุณอภิสิทธิ์ย้ำว่านักลงทุนญี่ปุ่นยังคงเป็นนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในไทยอันดับหนึ่งครับขณะนี้พื้นฐานเศรษฐกิจของไทยมีความเข้มแข็งพอสมควรเนื่องจากอัตราการขยายตัวในด้านต่างๆดีขึ้นนะฮะและก็ยังได้รับผลกระทบก็คือธุรกิจการท่องเที่ยวโดยปีนี้เศรษฐกิจไทยคาดว่าจะเติบโตได้
ค่ะ ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลจะต้องเร่งรัดโครงสร้างหรือว่าโครงการในการลงทุนภาครัฐให้เป็นไปตามกำหนดและก็เร่งที่เร่งฟื้นฟูสำคัญก็คือการฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะครับ
นายกรัฐมนตรียอมรับด้วยนะคะว่าผลพวงจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองยังต้องแก้ไขต่อไปค่ะทั้งการช่วยเหลือธุรกิจที่ได้รับผลกระทบการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งกรณีมาบตาพุธที่ยังกระทบกับโครงการลงทุนต่างๆแต่ว่าทั้งหมดนะคะคาดว่าภายในสิ้นปีนี้น่าจะสามารถคลี่คลายได้และทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ แต่ก็มีเสียงมาจากนักลงทุนชาวญี่ปุ่นนะครับนายจุนอิจินะครับเป็นประธานหอการค้าญี่ปุ่นกับกรุงเทพเนี่ยเขาบอกผิดหวังกับการแก้ปัญหาของรัฐบาลชุดนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของมาบตาพุธเนื่องจากว่าไม่มีความชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาระยะยาวให้นักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาสร้างความมั่นใจแล้วก็เข้ามาลงทุนในไทยได้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนของนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับก็ฟังสองด้านแล้วกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ใช่